กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการพุทธสยาม Channel รายการพระเครื่องที่นำพาพี่ๆทุกท่านนะครับ ร่วมกันศึกษาค้นหาพระแท้ไม่รู้ที่พระดีไม่รู้วัดกับผมผู้ดำเนินรายการหมีพุทธสยามนะครับ ถ้าจะกล่าวถึงนะครับย้อนไปเมื่อช่วงปี 2500 นะครับหรืออาจจะก่อนหน้านั้นนะครับ วัตถุมงคลประเภทเหรียญนะครับเรามีค่านิยมที่ว่า นำรูปพระพุทธรูปนะครับ มาจัดสร้างไว้เป็นรูปแบบไว้บนเหรียญนะครับเนื่องด้วยความศรัทธาและความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธรูปนะครับในแต่ละท้องที่ในแต่ละท้องถิ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมก็ดีนะครับหลวงพ่อโตวัดบางพีนะครับหรือแม้กระทั่งหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับก็มีหลากหลายสำนักที่จัดสร้างขึ้นนะครับ เป็นเหรียญเพื่อให้ประชาชนหรือลูกศิษย์ลูกหานะครับได้ทำการครอบครองนะครับติดตัวนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับจนเกิดประสบการณ์อยู่อย่างมากมายนะครับแต่เนื่องด้วยวันเวลาผ่านไปนะครับค่านิยมนะครับพระเหรียญที่เป็นพระพุทธรูปนะครับ น้อยลงไปตามกาลเวลาด้วยณเวลาปัจจุบันนะครับผู้คนให้ความสนใจนะครับและให้ความสำคัญกับพระเกจิมากกว่าพระพุทธรูปนั่นเองนะครับ ทำให้พระเหรียญนะครับปัจจุบันนี้นะครับพบเจอและหมุนเวียนนะครับในตามสนามพระเครื่องนะครับน้อยลงไปทุกวัน วันนี้รายการพุทธสยาม Channel นะครับจึงได้หยิบยกพระเหรียญที่เป็นพระพุทธรูปนะครับ มานำเสนอให้พี่ๆทุกท่านได้ร่วมกันศึกษานะครับอย่างไรก็ดีนะครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันได้ว่าจะมีของสำนักใด มีเป็นของหลวงพ่อท่านใดได้ทำการจัดสร้างไว้บ้างนะครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันได้เลยครับในคลิปวิดีโอวันนี้เชิญครับ
อย่าลืมให้กำลังใจกับทางรายการด้วยการกดติดตามและกดถูกใจให้กับทางรายการด้วยครับ
เหรียญพระติ้วพระเทียมวัดโอกาสปี 2500 เหรียญรุ่นนี้หลวงปู่จันทร์วัดศรีเทพประดิษฐารามได้นำเข้าพิธีปลุกเสกในพระอุโบสถพร้อมกับเหรียญของหลวงปู่จันทร์รูปไข่เมื่อปี 2500 ซึ่งจัดสร้างจำนวนเท่าปีพ.ศ.และมีความเชื่อว่าใครได้ครอบครองจะมีพุทธคุณเดชเรื่องเมตตามหานิยมเป็นเลิศ เหรียญหลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอมรุ่นแรก เหรียญรุ่นนี้หลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอมจังหวัดสมุทรสาครท่านได้ทำการจัดสร้างและปลุกเสกไว้เมื่อปีพ.ศ. 2480 ต้นๆด้วยความศักดิ์สิทธิ์ในการอธิษฐานจิตทำให้เกิดประสบการณ์มากมายต่อผู้ที่ครอบครองและมีการจัดสร้างย้อนยุคออกมาในหลายสมัย เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแสงสว่างฟ้า วัดดาว ปี 2525 หลวงพ่อแสงสว่างฟ้า พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ประจำอำเภอบางปะมา จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งชาวบ้านให้ความศรัทธาและเคารพเป็นอย่างยิ่ง ท่านใดที่เคยไปกราบขอพรล้วนประสบความสำเร็จดังจิตอธิษฐาน เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างเป็นรุ่นแรกของทางวัด เหรียญหลวงพ่อคุ้มวัดบ้านยาง จังหวัดปราจีนบุรี ปี 2498 เหรียญรุ่นนี้มีลักษณะคล้ายเหรียญพระประธานวัดบ้านสร้าง เหรียญรุ่นนี้ได้ทำการปลุกเสกโดยหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา และมีจำนวนการจัดสร้างที่น้อยและประสบการณ์ดี ปัจจุบันหาพบเจอได้ยากยิ่ง เหรียญฉลองพระพุทธศาสนา ชายหญิงวัดป่าสาลวัน ปี 2500 จังหวัดนครราชสีมา เหรียญรุ่นนี้ปลุกเสกโดยพระอาจารย์สิงห์แห่งวัดป่าสาลวัน มีจำนวนการจัดสร้างที่น้อย ออกแบบด้านหลังให้เป็นรูปเหรียญที่มีคำว่าชายสำหรับแจกบุรุษ และคำว่าหญิงสำหรับแจกสตรี และเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่มีประสบการณ์ดีและค่านิยมสูงในเวลาปัจจุบัน เหรียญหลวงพ่อนาควัดจันเสน ปี 2520 เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างโดยคณะลูกศิษย์ในงานทอดกฐินเมื่อปี 2520 และทำการปลุกเสกโดยหลวงพ่อโอ๊ตวัดจันเสน จังหวัดนครสวรรค์ จำนวนการจัดสร้างเพียง 2,500 เหรียญเท่านั้น เหรียญธรรมจักรหลังยันดวง หลวงพ่อลีวัดอโศการาม ปี 2500 หลวงพ่อลีแห่งวัดอโศการาม ท่านเป็นศิษย์อาวุโสรุ่นแรกๆของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต แห่งกองทัพธรรม วัตถุมงคลของหลวงพ่อลีนั้นจัดสร้างไว้อย่างมากมาย และทุกรุ่นล้วนได้รับความนิยมอย่างสูง เหรียญนาคเกี้ยว วัดตรีจินดาวัฒนาราม ปี 2500 เหรียญรุ่นนี้ทางวัดจัดสร้างขึ้นเมื่อปี 2500 โดยแยกออกเป็น2พิมพ์ คือ พิมพ์สี่เหลี่ยมสำหรับแจกผู้ชาย และพิมพ์พุ่มข้าวบิณฑ์สำหรับแจกผู้หญิง จัดสร้างโดยหลวงพ่อเล็กอดีตเจ้าอาวาสในขณะนั้น และมีพระเกจิร่วมยุคปลุกเสกอย่างมากมาย อาทิเช่น หลวงปู่ใจวัดเสด็จ เหรียญพระประจำวันเกิด อาจารย์ชุมชัยคีรี ปี 2500 ในปีพ.ศ. 2500 อาจารย์ชุมชัยคีรี และชาวคณะได้ทำการจัดสร้างเหรียญพระปางประจำวันทั้งหมด 7 วัน เพื่อแจกแก่ผู้บริจาคเงินสมทบทุนบูรณะพระบรมธาตุวัดชัยมงคลสงขลา โดยมีพระเกจิสายเขาอ้อร่วมทำการปลุกเสกอย่างมากมาย เหรียญหลวงพ่อวัดน้ำรอบ จังหวัดพังงา รุ่นแรกปี 2510 เหรียญรุ่นนี้มีมวลสารในการจัดสร้างจากดาบประหารนักโทษในสมัยก่อนถึง 7 เล่มด้วยกัน ทั้งนี้เพื่อเป็นการถือเคล็ดทางอำนาจป้องกันแคล้วคลาดปลอดภัย แก้คุณไสย และยังเป็นเหรียญติดอันดับยอดนิยมของทางภาคใต้อีกหนึ่งรุ่น